เฮ้ย ทำไมส้มตำของฉันมันยังไม่ลดเลยอ่ะฉันกินไปเยอะแล้วนะ วายกินไม่หมด
ถ้าหากใครชนะในเกมนี้จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด หนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปค่ะ
cvM Fim
สวัสดีค่ะดิฉันลูกหมูกรรมการตัดสินการแข่งขันกินจุ ขออนุญาตแจ้งกติกาการแข่งขันก่อนนะคะข้อที่หนึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องทานตำถาดของตัวเองให้ได้มากที่สุดข้อที่สองผู้เข้าแข่งขันสามารถเข้าห้องน้ำในระหว่างการแข่งขันได้แต่จำเป็นต้องขออนุญาตกับทางกรรมการก่อนถ้าหากใครชนะในเกมนี้จะได้รับรางวัลเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปค่ะ
เงินสดหนึ่งแสนบาทต้องเป็นของฉัน
ฝันไปเถอะ เพราะคนที่มีประสบการณ์จนถ้วยรางวัลเต็มบ้านแบบฉันจะไม่ยอมแพ้ให้กับเด็กมือใหม่หัดกินแบบเธอหรอก
เอาละค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ หมดแล้วค่ะ คุณฟ้าหนึ่งถาดค่ะ
ถาดที่สองแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมส้มตำของฉันมันยังไม่ลดเลยอ่ะฉันกินไปเยอะแล้วนะ ต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลย
นี่แกกล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใครใช้แกมาทำฉันก่อนล่ะกินเก่งนักไม่ใช่หรอกินเข้าไปสิ
หมดแล้วค่ะ